การเล่นดนตรีนะคะ เป็นการออกกำลังกายสมองทุกส่วนเลยค่ะ กิจกรรมดนตรีเพื่อสร้างสุขภาวะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ต่ายก็ออกแบบกิจกรรมนี้นะคะ มาให้ผู้สูงอายุค่ะ ที่อยากจะมีกิจกรรมทำนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หรือว่าเหงาๆอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ออกมาเจอเพื่อนๆแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ โดยกิจกรรมนี้ค่ะ ใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางค่ะ ซึ่งดนตรีเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ไม่มี barrier ใดๆเลยนะคะ ทุกๆคนสามารถเล่นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเล่นเป็นหรือเล่นไม่เป็นนะคะ ก็สามารถร่วมเล่นดนตรีกิจกรรมนี้ได้นะคะ เพราะว่าต่ายก็จะบอกค่ะว่า การที่เราเล่นดนตรีในวันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เราเริ่มจากฟังใจของตัวเอง ฟังเสียงในตัวเอง แล้วก็เล่นมันออกมาค่ะ แล้วแต่ก็มักจะบอกเสมอว่าค่ะว่าการที่เราเล่นดนตรีเพราะหรือไม่เพราะเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของคนเล่นค่ะ แต่มันเป็นปัญหาของคนฟังนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นออกมาได้อย่างที่ใจเรารู้สึกเลยค่ะ การเล่นดนตรีนะคะ เป็นการออกกำลังกายสมองทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หูฟัง ใช้ตาดูนะคะ หรือว่าใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ในการเล่นเครื่องดนตรีค่ะ รวมถึงเรื่อง hands eye coordination ด้วยนะคะ เราใช้กล้ามเนื้อทุกๆส่วนจริงๆเลยค่ะ ดังนั้นการเล่นดนตรีเนี่ยก็จะให้ประโยชน์มากกว่าการฟังดนตรีเฉยๆนะคะ เพราะดนตรีเป็นภาษาสากลค่ะ ทุกๆคนเข้าใจดนตรีได้ค่ะ นักดนตรีไม่ว่าเขาจะต่างชาติต่างภาษากันยังไง เขาก็สามารถเล่นดนตรีด้วยกันได้นะคะ แล้วก็เราทุกคนมีดนตรีอยู่ในหัวใจค่ะ ลองจับหัวใจดูนะคะ หัวใจเราเต้นเป็นจังหวะเนาะ ดนตรีค่ะก็ประกอบด้วยจังหวะแล้วก็ทำนองค่ะ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ในตัวเราแล้วนะคะ นอกจากนั้นเราเองก็เป็นเครื่องดนตรีค่ะ ในมหาวิทยาลัยที่มีเอกวิชาดนตรีค่ะ นอกจากมีเอกเปียโนเอกกีตาร์แล้วเนี่ย ก็ยังมีเอก voice นะคะ แปลว่าเราเนี่ยสามารถเป็นเครื่องดนตรีที่ผลิตเสียงดนตรีออกมาได้เช่นกันค่ะ ต่ายก็เป็น HR อยู่ในองค์กรใหญ่นะคะ ที่ดูแลเรื่องการพัฒนาบุคลากรเนี่ยมากว่า 20 ปีค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นครูสอนดนตรีค่ะ มีดนตรีในชีวิตตลอดเลยค่ะ แล้วก็สนใจทางด้าน Music Therapy และต่ายก็เป็นโค้ชในระดับ Professional Certified Coach จาก ICF นะคะ แต่จึงนำ passion ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันดีไซน์ออกมาเป็นคอร์สนี้
กิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย เพราะว่าทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชม การแสดงกิจกรรมต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยยินดี ที่จะมาร่วมนะคะในรายการนี้ซึ่งไม่เคยจัดเลยที่ธรรมศาสตร์นี้นะคะ หนึ่ง พบปะสมาชิกวันนี้มามากที่สุดนะคะ แล้วก็ประทับใจที่ว่าได้มีการแสดงออก พอได้ประสบการณ์ทางคุณต่ายแนะนำแล้วเนี่ยทุกคนมีการแสดงออกที่ สร้างความพึงพอใจให้แก่ ทุกคนนะคะที่มานะคะ แม้กระทั่ง การแสดงกิจกรรมเนี่ยความเครียด สมองฝึกสมองนะคะแล้วได้พบปะ สมาชิกกันเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้ action นะคะได้ออกความคิดเห็นต่างๆเนี่ยจะดีมากอันนี้นะคะ แล้วดิฉันอยู่กับสมาชิกเนี่ยหลายสมาคม จะแนะนำคุณต่าย ไปให้สมาคมอย่างสมมติอย่างไลออนนะคะ ที่จะมีการ อะไรจัดอบรมอย่างนี้ค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่าอยากต้องการให้ไปเพื่อที่จะให้ไปมีความทุกคนแสดงออกมาซึ่งไม่เคยแสดงออกเนี่ยเก็บกดมานานหรือบางคนไม่อยากออกจากบ้านไปไหนเนี่ยนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าอุ้ยเราทำกิจกรรมอันนี้มีความรู้สึกทำให้เราเนี่ยมีความแบบ มีการแสดงออกที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อครอบครัวอันนี้แม้กระทั่งฝึกสมองเราก็จะได้มีการฝึกการได้ยินนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ